เอาไม่ไหว
มาเลยครับ
ค่ะว่า
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะงั้นเริ่มที่อาสุชาวก่อนแล้วกันครับผู้สูงวัยในที่นี้
กับการมาร่วม
กับการมาร่วมงานกับ โปรเจกต์นี้ครับอา
ก็ยินดีมากนะครับที่ได้ ร่วมงานกับ Zomvivor ที่อยากร่วมก็เพราะว่า เป็นซอมบี้เรื่องแรกของประเทศไทย แล้วก็อยากจะรู้ว่า ซอมบี้ไทยเป็นอย่างไร ช่วยกันติดตามนะครับ
พอมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วได้เห็นมวลแล้วมันความรู้สึกเป็นยังไงฮะ
ก็อยากให้ไปลุ้นดูในซีรีส์กันแล้วกันนะครับ
จะ spoil
spoil พูดเดียวงั้นไปพี่ป๊อกเลยแล้วกันก็ได้อย่างนั้น
พี่ป๊อก
พี่ป๊อกเลยครับ
ก็ อย่างเรื่องนี้นะคะ บางทีอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ ซอมบี้กันทั่วไปหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วด้วย เรื่องราวความมีเป็นที่มาของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน มันเกิดจากเรื่องของการส่งต่อความ คือเขาตั้งโจทย์มาว่าศรัทธาเนี่ยสามารถส่งต่อได้ทางสายเลือดหรือเปล่า
นะ
spoil สุดๆ ก็คือเท่านั้นแล้วอันนั้นน่ะคือเป็นมันเลยเป็นที่มาของ การ เกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆ แล้วก็การส่งต่อเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสนุกของซอมบี้แบบไทยๆมันเป็นยังไงคะพี่ป๊อกค่ะ
ซอมบี้เราหล่อมาก การันตี
หล่อเยอะไหมคะ
โอ้โหเป็นกองทัพเลยค่ะ ละลานตาไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะแต่งให้เขาดูไม่หล่อได้ยังไง
บอกพี่ป๊อกแบบว่ามอเตอร์ไซค์เลยเหรอฮะ
มอเตอร์ไซค์
ขับยังไงฮะเลย
ขับไม่คล่องเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเราก็ต้องไปซ้อมให้คล่องให้ได้อะค่ะ
มาพี่เวียครับกับการตัดสินใจมาร่วมโปรเจกต์นี้พี่เวีย
ก็คล้ายๆอาสุชาวเลยครับ ผมว่ายังไม่เคยเห็นที่เขา
พี่เวียไปตรงกลาง
ผมเสียงดัง
โอเคโอเค
ก็คือมันรู้สึกว่า ตอนแรกเลยเรายังไม่เคย เห็น คนไทยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เลย เราได้ดูแต่แบบของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะเป็นยังไง แล้วพอเราได้คุยกับทางกล้ากับทางเติมซึ่งเป็นผู้กำกับและผู้เขียนบทและกำกับร่วมเนี่ย มันน่าสนใจครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบซอมบี้ที่แบบ ที่แบบวิ่งหนีกันแล้วก็ มันมีหลาย ๆ อย่างในเรื่องที่ มีความน่าสนใจมาก พูดมากไม่ได้
เส้นเรื่องมันมีความซับซ้อนอะไรอยู่พี่
จริง ๆ มันก็ย่อยง่ายนะ แต่ผมรู้สึกว่าด้วยการเล่าพอมันเป็นซีรีส์มีหลายตอนอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะมีวิธีการที่แบบว่าดึงคนให้แบบคอยติดตามไปเรื่อยๆแบบว่าเหมือนกับพอดูจบ EP 1แล้วเอ้ย รวดเลยดีกว่า
อ๋อ
นะฮะก็คือมันเหมือนกับว่าก็
อยากให้ติดตามต่อ
อดนอนได้ไม่เป็นไรครับแค่วันเดียวคืนเดียวก็ดูจนจบเลยแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้แค่แบบว่าซีรีส์แบบวิ่งหนีเนาะมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อน ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมีสอดแทรกเข้าไปเรื่องของ เอ๊ะอะ นู่นมีให้ตามมีให้ตามมีให้ตามเยอะก็หลุดก็หลุด
ภาพซอมบี้เวอร์ชันในไทยกับเวอร์ชันต่างประเทศมันแตกต่างกันไหม
เฮ้ยของเราผมว่านะไม่แพ้เลย
ในสายตาพี่เวีย
ผมว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบสำคัญของซีรีส์เลยว่าแบบเราสามารถทำได้แบบเพียบเลยครับ นะฉายต้อง190กว่าประเทศทั่วโลกนะ
อ่า
อยากให้คนได้เห็นนะซอมบี้ของเรา
มาเจนน้องๆว่าง
ค่ะ
อ่ะ
พี่ซีนิวก่อน
พี่ซีนี่ก่อนว่า
ค่ะ
วิ่งเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมครับ
เออ
วิ่งเหนื่อยไหมลูก
เออ
ครับ
เด็กๆเรื่องวิ่งให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆละกันครับทุกคนเลยเราวิ่งกันหมดเราวิ่งทุกที่เราวิ่งที่โล่งเราวิ่งในตึกเราวิ่งบันไดเราวิ่งทุกที่เลยที่เราจะวิ่งได้ครับ
เราอัพฐานะ
พูดเหมือนเหนื่อย
ใน
ก็เหนื่อยอยู่ครับ
ในเรื่องเรามีส่วนช่วยเป็นอยู่ใน part ไหนครับพี่ซีกับน้องนิว
นี่วะ
เออ
อยู่คณะนิเทศศาสตร์เราก็ต้อง
อ่า
รักคนในคณะเรา
เออ
ใครมาทำร้ายคนคณะเรา
เออ
ไม่ได้ครับผมเราต้องแบบ protect แต่บางคนก็นิสัยไม่ดี
อ่า อ่า เออ
แต่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนนิสัยดีมาก
โอเคในเรื่องใช่ไหมคะ
ในเรื่อง
โอเค
ในชีวิตจริงด้วยฮะ เมื่อคำถามมันต้องคิด ครับผมเราต้องรอติดตามเพราะว่าอย่างที่พี่เบียร์บอกความสัมพันธ์มันหลายอย่างมากหลายกลุ่มมากทุกคนต้องแบบว่าติดตามตัวละครแล้วก็ค่อยๆจำแต่ละตัวละครไปครับผมถ้าทุกคนแบบรู้จักตัวละครละมันจะยิ่งดูสนุกครับผม เราก็ติดตามดูกันว่าหนึ่งสองโอ้ยเอาละจะพูดละ คือมันต้องดูแบบต่อเนื่องมันจะสนุกมากและมันมากใช่
นูนิวกับพี่เวียอยู่คณะเดียวกันไหมฮะ
นุนิวกับพี่
เอ๊ะพี่เวีย
ไอ้กับพี่ซี
พี่ซี
พี่เวียผมกับพี่เวีย
อยู่มหาลัยเดียวกันแต่อยู่คนละคณะ
เรียกจะอา
อ๋อ
ผมอยู่คณะวิทยาศาสตร์
แต่ว่าถ้าผมกับเฮียอยู่คณะเดียวกันครับแต่ว่าอยู่คนละรุ่น
เรามีหน้าที่อะไรครับ
ก็เรา
ปกป้องหรือวิ่งอย่างเดียว
เป็นคณะนิเทศเราเน้นหน้าตาอย่างเดียวครับ สมองก็เป็นให้เป็นของคณะวิทย์ดีกว่า ใช่ส่วนของเราก็
เน้นวิ่ง
เน้น <laughs> เน้นวิ่งแล้วก็อะไรที่เราจะช่วยได้คือคณะนิเทศเขาก็จะมีบางสิ่งที่เขาทำได้เหมือนกันอย่างคณะวิทย์อะเขาก็จะอาจจะเรื่องความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ของเรา อย่างตัวนนท์น่ะเป็นคนที่ชอบ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอซึ่งผมรู้สึกว่าการถ่ายเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันกับการที่จะ เอาไปวิเคราะห์หรืออะไรซอมบี้หรือเปล่า มันก็มีจุดที่ช่วยได้เหมือนกันใช่ครับ
มาสาวคุณสาวสวยค่ะเจนนิสค่ะ
ค่ะก็ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือหลายคนคิดว่าซีรีส์ซอมบี้มันอาจจะเป็นโรคร้ายที่ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันใกล้กับโลกเรามากๆเลย มันใกล้เคียงมากเลย อย่างซีรีส์ซอมบี้เราเนี่ยถูกวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ จริง ๆ อ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงค่ะ คือมันมีปรสิตชนิดหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเข้าไปควบคุมสมองคนได้ ซึ่งอันเนี้ยมันถูก research มาโดยนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับคนเขียนบท ก็อยากให้ติดตามค่ะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเข้มข้นว่าซีรีส์ซอมบี้ของไทยเนี่ยมันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคุณเธอ ใช่ อะไรใหม่ๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยแบบเชื่อว่าเจนนิสจะเป็นเด็กวิทย์แล้วก็นักวิจัยสาวได้ ถึงเราจะดูไม่น่าเชื่อ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคนเขียนบทเนี่ยเขียนบทจาก ตัวละครตัวแสดงจริงๆเขาพบเจอเจนนิสมาแล้วเขาว่าอันเนี้ยเด็กวิทย์เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่คนไม่เคยเห็น จริงๆเป็นคนซีเรียสจริงๆเป็นคน introvert แต่พวกแกไม่เคยเชื่อกันนะไอ้เพื่อนรัก
กล้าพูดนะ
introvert เหรอเนี่ย
เชื่อกันหน่อยได้ไหม
ทำให้ทำให้ยืนยันหน่อยยืนยันหน่อย
เด็กวิทย์
ไหม
จริง ๆ แบบว่า introvert จ้า สุดๆคือแบบว่าดูดิ introvert แบบว่าพูดเป็นต่อยหอยนะ คือ ถ้าจะบอกถึงเจนนิสจริงๆอ่ะคือ character ทุกคนเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็สามารถเข้าสังคมได้ดีอะไรเงี้ยแต่เขายืนยันผมจริงนะว่าเขาเป็นแบบทอมมี่ยังไม่เห็นแบบตอนเจนนิสเป็นเด็กเนิร์ดอยู่บ้านอะไรเงี้ย
แล้วเราเนิร์ดจริงไหม
ก็จริง ๆ เวลาเหมือนวิเคราะห์หรือว่าพูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นมีมุมเนิร์ดเหมือนกันนะแต่ว่า ข้อมูลที่มันลึกซึ้งจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่
เชื่อเงียบกันหมดเลยไม่ใช่
ไม่เชื่อกันหรอกคะทำไมเงียบ ค่ะ
โอเคฝากนิดนึงแล้วกันค่ะมีกลุ่มต่อไปรอคิว
ได้เลยค่ะฝากเลยค่ะใครใครดี
พี่ป๊อก
พี่เวียดีกว่าพี่เวียดีกว่า
พี่เวีย
พี่ป๊อก
ให้ปอเวีย
ใช่ นอกจากไรเดอร์แล้วมีอะไร
นอกจากไรเดอร์แล้วจริงๆแล้วก็คือ ไม่ได้อยากให้ลุ้นมาก เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนจะได้เจอกันแล้ว ก็อยากฝากซีรีส์ดีๆหนึ่งซีรีส์นะคะ ซึ่งพี่บอกเชื่อว่ามันจะเป็นผลงานที่ ภาคภูมิใจได้ของคนไทยเลยล่ะค่ะว่า ซอมบี้เราไม่แพ้ชาติไหนจริงๆ แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เบียร์แป๊บนึง ยืนถ่ายรูปก่อน
หนาว
ถ่ายรูปเลย
จริงหนาว